สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานนะครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจยากน้ำไห้น้ำนาหลายมือแล้วพี่น้อง หลังลอยกระทงแล้วก็มาหาเลาะคือเก่าล่ะครับมาหากินทางอำเภอหนองเรือเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย งานแรกแหกบานมื้อนี้ครับมาพ่อแปลงผักเพิ่นพี่น้องเอ๋ยจังงามเลย เพราะว่าเพิ่นก็เน้นปลูกผัก กินเองปลูกปลูกกินแน่ปลูกขายแน่ครับหมุนเวียนกันเป็นหลายๆชนิดเนาะพี่น้อง ผมก็สิมาขออนุญาตเจ้าของแล้วถ่ายคลิปไปให้พ่อแม่พี่น้องผมเบิ่งคือเก่าล่ะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะ ในการหาอาชีพที่ได้เงินไวๆครับคันผู้ใดมั่นนี่พี่น้อง ก่อนอื่นกลับไปรู้จักกับเจ้าของแล้วก่อนครับเรากำลังเฮ็ดอันเฮ็ดหยังอยู่ผู้เสียหญ้าอยู่ตีไงเอาไงสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ไงแนะนำซื้อเพิ่นรู้จักแน่ซื้อหยังเจ้าอ่ะ
เอาสว่าแม่จันเพ็ง
แม่จันเพ็ง
จ้า
สังกัดบ้านหยังครับ
บ้านหนองโน
บ้านหนองโนตำบล
บ้านเม็งอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
อ๋ออำเภอหนองเรือเฮานี่เองพี่น้องตำบลบ้านเม็งเนาะ
จ้า
เป็นเกษตรกรทำอีหยังก้อยใหญ่ของเจ้าเจ้าแนวของ
โอ้ยปลูกผักสวนครัวเนี่ย
โอ้ผักสวนครัวรั้วกินได้นี่บ่
ว่าผัก จ้า
หรือว่าเกษตรผสมผสานแม่นเบิดแม่นบ่ของเจ้าพ่อ
จ้าจ้า
อ่านมาหลายจากไรครับเนื้อที่เนี่ย
ก็สิบ่สองสามไร่อยู่ที่ตาเฮ็ดอยู่เนี่ยแต่ที่หน้าก็สามสิบไร่พุ่นละ
โอ้ ที่นา
เทิงป่าอ้อย
ปาดโถ
จ้า
แล้วก็แบ่งเฮ็ดเป็นป่าเป็นป่าอ้อยเป็นกอไผ่กับแม่นติใหญ่พ่อ
จ้าจ้า
โอ้แล้วอ่อนแบ่งอันนี้มาจากไรสองไร
จ้า
เพราะว่าอยู่ซื่อๆบ่เปลี่ยนติครับเรื่องใดเรื่องได้เฮ็ดติ
เอามันพอได้ ใส่ได้สอยอยู่นะมันพอ้ได้นั่นอยู่นะ
โอ เน้นเน้นได้ขายเองมีอย่างนี้ครับพืชในสวนของเจ้านี่ใหญ่ลุกขึ้นน้ำจากคัน
ก็มีผักกวางตุ้งก็มีผัก
เนี่ยโอ้
กะเพราบูรพา
เนี่ย
ผักอีตูผักกาดหญ้าผัก ชะอม
เน้นนั่นที่เป็นผักสวนครัวเฮานี่ทั้งหลายนี่ละแม่นบ่
ผัก ผักอันเนี่ยผัก ผักกาดตีนเป็ดเนี่ยเนี่ย
ยังละแปลงสองแปลงเนาะ
ย่างละน้อยย่างละนิดเนี่ย
เอาเดี๋ยวผมสิให้เราพายางชมเทละแปลง
จ้ะ เนี่ย
เรามีเบิด
นี่ก็ผักขึ้นฉ่ายน้อยนึง
นี่โอ้นี่เอาพี่น้องเบิ่งดูนี่
นี่ก็
เอาจากแปลงนี่ก็เป็นมะเขือเทศ
เขียเทศ นี่ก็ผักกาดตีนเป็ด
ผักกาดตีนเป็ด
ไว้คั่นส้ม
โอ้
อันนั้นคะน้าอันนั้นก็ผักกะเพรา
คะน้า กะเพรา
คู่กับใบบัวหูแล้วป้าอ้อยเบ่
โหระพา <laughs> ยังละแปลงสองแปลง
<laughs> นี่ก็ผักกาดหินเออ
ผักกาดหิน
เออเนี่ย
อันนี้ผักสลัดตีเนี่ยครับ
จ้ามันบ่เกิด
มันบ่เกิด
บ้านไว้มันบ่เกิด
อ๋อเอาพี่น้องไล่มาเบิงหุ่นครับแล้วสิหมุนเวียนการตลาดของเจ้านี่ไปขายใส่ไง
เอาอยู่ตลาดแลงบ้านเม็งนี่ละ
โอ้ไปขายทุกมื้อติครับ
กะคันคันมีก็คือไปทุกมื้อคันมื้อใดมันนั่นกะกะบามืออยู่
อ๋อ จังจังซี่เขาเอิ้นอีหยังก็ <laughs> ลืม
ผักบุรพามันบ่งามมันหนานี่มันบ่งาม
โอ้ที่กินกับ กินกับก๋วยเตี๋ยวนะแม่นบ่โอ้แสดงว่าขาดตลาดดิสันชุนมื้อเนี่ย
จ้า <laughs> สิแม่นอยู่มันบ่ค่อยโป่งตอนนี้ก็บ่ค่อยโป่ง
อันนี้เดี๋ยวอีตูลาวบ่ไง
อันนี้กะเพรากะเพราขาว
กะเพราขาวนี่กะเพราแดง
จ้ะ
พี่น้องมันคล้ายๆกันอยู่สามชนิดนี่แม่ครับ
เออเออ
โอ้อันนี้เด้ครับเป็นน้ำๆนี่คืออย่างนี้
อันนี้ผักกาดหญ้า
ผักกาดหญ้า
จ้ะ
โอ้เป็นจังซี่พี่น้องผักกาดหญ้าผมบ่เคยเห็นจากเที่ยได้ยินได้ซื้อมันเป็นน้ำติครับเนี่ย
มันเป็นหนามคือผักชะอมน่ะ
โอ้เป็นน้ำคือผักขาผักชะอมแต่ว่าก้างแดงๆพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
ผักกาดหญ้าเด้อครับนี่บ่แม่นผักกาดอันพ่อเฒ่าเด้ผักกาดหญ้า
อันนี้ก็บักขามยักษ์นี่
อืมมะขามยักษ์ก็มีเป็นมะขามส้มเนาะ
ขามยักษ์ขามใหญ่ มันบ่ทันได้เป็นหน่วย
ครับ โอ้อันอันอัน โหระพานี่ขายดีติครับน้ำร้านก๋วยเตี๋ยวติคือห้วนหมดเลยครับนี่แม่
<laughs> ขายดีอยู่
โหระพานี่ปลูกเที่ยนึงเก็บได้โดนบ่ครับ
ได้โดนอยู่เป็นปีพุ่นละ
โอ้ปีนึงค่อยโละ
จ้า
นี่พี่น้องแล้วอันนี้เด้อีตู้บ่
ตูก็บ่งามหน้านี้มันบ่งามนะมันเป็นหน้าหนาวบ่
นี่พี่น้อง โอ้ห้อยเราเด็ดจนว่าพี่น้อง มันสิงามหน้าใดครับผักกันนี่
มันสิงามหน้าร้อนสิไปหาหน้าฝนเนี่ย
โอ้มักหน้าฝนเนาะอืม
เนี่ยช่วงนี้แหละพอพอเบิดหนาวแล้วก็แม่นเลย
อันนี้ดีครับสองไร่เจ้าเวิ้งนี่ติ
จ้า
เอามาพี่น้องอันนี้ก็ปลูกใหม่ๆเลยเป็นผักกาด
นี่แล้วก็นี่แหละ อันนี้ก็ผักอันนี้มันผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้ง นี่ครับเบิ่งเอาแต่ละแปลงแต่ละแปลงต้องหมุนเวียน เน้นเจ้าของได้กินเน้นได้ขายเป็นบ่ครับ
อ่า
ไอ้พวกตระกูลนี่คือที่ขายดีก็มูเนาะครับนี่หลายมีทุกอย่างเลยเนี่ย
<laughs> หลายมันขายดีหนาเนี่ย
อืมขายดีพี่น้องพวก
ตระกูลเนี่ยอันนี้เขาก็แปะเนี่ย
พวกกะเพรา
เขาก็แต้มเนี่ยผักแปลงเนี่ย
อืมเอาเอานี่พี่น้องเรากำลังแต้มใหม่
นี่
ปลูกผักนี่ต้องปลูกก้อนแล้วก็ลกมาแต้มเด้พี่น้องครับพุ่นนะเน้นเกษตรอินทรีย์แม่นบ่ครับนี่
จ้ะ จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวมันอย่างผักกาด
อันนี้ก็ นี่ผักกาดขั้นส้มผักกาดตีนเป็ด
ผักกาดตีนเป็ดอีก
หรือตีนหมีนั่นล่ะ
อ๋อพี่น้องผมผมก็เคยได้ยินนี่ครับนี่
เอออันนี้ก็ผักชีไทยมีแต่หญ้าเนี่ยเอาออก
อ๋อต้องเตรียมมันย้ำนี่เตรียมฟางข่าวมา
บ่นั่นบ่ทัน เออ
เฟียงนี่เนาะ
ไว้เอาเตรียมไว้ค่านั้นมันมามันสิบ่มี
โอ้เอาไว้แต่คุ้มแปลงแม่นบ่ครับ
ไว้แต่คุ้มย่ำนั่น
ได้หญ้าพร้อมได้กันความชื้นพร้อมเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเสียเบิ่งก่อไผ่แล้วแต่ว่าแล้วว่าช่วงนี้เราบ่โหดน้ำมันเลยบ่มีพวกพี่น้องหลายหลาย เดี๋ยวผมสิ ย้ำมันออกมาหน้าฝนผมสิมา รีวิวหน่อไผ่ให้พี่น้องเบิ่งดอกครับนี่เป็นไผ่อีหยังไงน่ะ
ไผ่สามฤดู
ไผ่สามฤดู
กิมซุ่งก็มี
นั่นพี่น้องเบิ่งดูอันนี้มะปลาผักชะอมตินี่ครับ
จ้ะ
อ่าเราวางระบบน้ำเบิดเลยพี่น้อง เบิ่งดูป่ะโอ้ชะอมนี่ปลูกก้อนหมูติครับเน้นหลายก็หมูติเนี่ย
อยู่บ้านนี่สามร้อยต้น
อยู่บ้านก็มีอีก
อยู่สวนหนองโน่เนี่ยมันใส่โซลาร์เซลล์อยู่บ้าน
โอ้
ใส่น้ำโซลาร์เซลล์
แสดงว่ามีหลายเจ้าใหญ่ผักขาก็คือเราด้วยสันนะครับ
หลายสามร้อยพุ่นละมันถึงหนานี่มันบ่โป่งหนาหนาวปะขาบ่โป่ง
โอ้ ผักขาโป้งหนาหนาวอีก
จ้ะ จ้ะ
<laughs> เอ้ก็พอได้กินอยู่แม่นบอกครับนี่
พอได้กินอยู่ขึ้นอยู่เนี่ย
โอ้ขนาดอยู่นี่เด้ครับเบิ่งดูแล้วว่าอยู่ในบ้านอีกบักหลาย
เนี่ยอันนี้ก็เขาจะปลูกเนี่ยมันบ่ทันนั่นดอกเนี่ยมันเขาก็
เดี๋ยวทั้งพี่ก็มีอีกเด้พี่น้องหมุนอย่างเดียวแล้วผมเอา
นั่นเนี่ย เนี่ย
โอ้หอยปลูกทั่วปลูกอย่างมันไว้แล้วตินี่ไง
เออไว้แล้วก็เลยเอานี่ใส่ไม่แต่หญ้าเขาก็ขึ้นเนี่ย
แสดงว่าของเจ้านี่มีผักจุบตลอดปีเล่นบ่ครับ
ก็เฮ็ดยุ่งสิแล้วหมุนเวียนยุ่งสิแล้วนี่
อืมผักตามฤดูกาลพวกหมากบวบพวกอย่างมีบ่
บัวนี่ปลูกซาโพดมันเลยบ่ทันได้ขึ้นข้างนะมันปลูกซาโพดนี่บักทั่วบักหยัง
โอ้อันนี้ถั่วพู ถั่วพูโอ้นั่นหมักถั่วอันปีเขากำลังนั่นอยู่ถั่วข้างเรา
พูดแล้วกอไผ่อะ
นี่พี่น้องเราพาไปเบิ่งทางกอไผ่
พี่เอาไผ่จะเบิ่งไผ่บ่
ไปเบิ่งเงามันจักหน่อยก็ได้สัญญาโอ้
อันนี้มันกิมซุ่งเลย
โอ้ไผ่กิมซุง
กิมซุ่ง
เป็นเกษตรผสมผสานพุ่นว่าสันนี่แม่ครับ โอ้มันจากกอครับกอไผ่สามฤดูเจ้าเนี่ย
อ้าว สิบ่ มีสามร้อยอยู่บ่เทิงอยู่ป่าพุ่นแหม
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องมึงดูครับแต่ว่าเราบ่หวดน้ำเราว่าเราประหยัดน้ำมันพะนะ
ลงน้ำน้ำมันสิบ่นานี่นานี่นานี่
ก็มีหลอนนี่เห็นอยู่เล็กๆน้อยๆมันเหมือนไง
นานี่น้องใหม่มันบ่ขึ้นมัน
อืมเราก็ดูแลระบบจัดการของเราได้ดีเด้ครับเบิ่งเอา
พูดแล้ว
ป้าดอย่างงามพี่น้องกันยามแรงเอาเพิ่นเฮ็ดให้อ้อยไหลบ่ไฟบ่ปิวมาบ่ครับเนี่ย
บ่
นี่มันไว้แล้วพี่น้องเบิ่งดู สามร้อยกว่ากอ การตลาดก็คือขายน้ำบ้านอีกคือเก่าติครับนี่
อันยามมันออกหน่อไม้ผู้ก็หลาย
น้องไม่พูกัน
ก็หัดอัดใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้ยามนี้ก็เอาไปขาย
อืมอันนี้เด้ทางนี้กิมซุง
นี่กิมชุ่งเนี่ย
โอ้พูดนะพี่น้องมึงดู <laughs> เฮ็ดจังไดครับคืออันจากปลูกกอไผ่ก้อนเพิ่นใหญ่ของเจ้าอ่ะ
โอ้ยเขาก็ว่าเงินแสนเนาะ
โอ้แต่ก่อนมันเป็นเงินแสนเจ้
เขาก็ว่าได้เงินแสนเนาะก็เลยลองเบิ่ง
อืมปลูกได้จากปีแล้วครับกอไผ่เนี่ย
เอาสิพอสามสี่ปีแล้วหรือเหรอสามสี่ปีแล้วล่ะ
ปาดโตสามสี่ปีเดี๋ยวยามมันมีนอก่อนเด้อพี่น้องผมสิพามาเบิ่งใหม่ อันนี้เด้เป็นเอียงครับกิมซุงบ่
อันกิมซุ่งแล้วเนี่ยสี่แถวนี่กิมซุ่ง
โอ้ การดูแลให้ไผ่กิมซุงได้สะอาดจังสิ บ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ยเราต้องขยันแบบสุดๆเด้เนี่ยพี่น้องครับนี่ แต่ว่าป้าอ้อยก็เฮ็ดหลายๆจันเบี้ยก็เลยแบ่งที่ดินมาเฮ็ดติไง
จ้า
เนี่ยเบิ่งดูครับเบิ่ง ทั้งพุ่นก็มีอีกดีครับพุ่นน่ะ
นี่แหล้วป้ามึง
โอ้ก่อไผ่เรามันคือหลายแต่พี่น้องมึงดูพุ่น <laughs> โอ้แล้วเบียร์ก่อไผ่ครับมันเน้นปลูกไผ่สามฤดู พี่น้องย้ำถึงฤดูมันนะผู้ใดสนใจหน่อไม้ไผ่ หน่อไผ่หลายๆก็มาติดต่อเราเด้อครับพุ่นน่ะ ผู้ใดอยากเป็นแม่ค้าตำส้มตำแซวที่หน่อไม้บ่เพียงพอ พุ่นนะครับมาเบิ่งเอา โอ้พุ่นน่ะ
หมาดูบ่
ทั้งนี้คือเสียงหมามาล้มส้มแซวแต่ละพี่น้อง
หมาเพิ่นหมาเพิ่นหมาเพิ่นอยู่หั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันได้ยินเสียงเขาติเงี้ยมันเรียนมาแล้ว
เออเออได้ยินเสียงคนบ่ได้
ที่
แล่นออกมาโลด
หมาเพิ่นคือเรียกมาลายแท้พี่น้อง
หลายอยู่
เขาต้องย่างหลบหมาก่อนพี่น้องครับนี่
มันบ่กัดดอกมันเห่าซื่อ
โอ้อันนี้ก็มาอีกว้ายมาแล้วเงี้ยมาแล้ว
เฮ้ย
มาอันพันสวยงามเพิ่นด้วยเนี่ย
เออ
นี่ครับเบิ้งโอ้โหก่อไผ่แม่บักลายเลย
เดี๋ยว ป้าเนี่ย
ก่อครับเบิ้งก่อไผ่เราดู ไผ่สามฤดู เป็นไผ่เลี้ยงสามฤดู อืมระบบสวนเราพี่น้องเบิ้งเอามันพ่อคนแปลกหน้าพี่น้อง
ป้าเหรอ
ทั้งนี้ก็เป็นสระน้ำเอง มีระบบน้ำบาดาลบ่อยใหญ่ของเจ้าอ่ะ
อยู่บ้านยังไม่มีอยู่นี่บ่มี
อี นี่นี่ใส่น้ำธรรมชาติตี
มันมันขุดบ่ออกมันขุดบ่ออกเนี่ย
อ๋อเจาะแล้วมันบ่ออก
มันขุดบ่ออก ที่ฟาร์มเขามาขุดหลายเที่ยแล้วบ่บ่ได้น้ำ
บ่ได้เลย
บ่มีน้ำ
โอ้นี่ก็เป็นป้ามาเขียบอีก
หามาเขียบเนี่ยทั้งคู่เนี่ย
มาเขียบก็ไว้แล้วพี่น้องอู้นี่ได้ขายบนต้นนี่ไหมครับนี่ไหม
ไว้แล้วไว้แล้ว
ปาดวิวภูเขาหนวดเนี่ยเนี่ยใหญ่แม่นบ่
เออเขาก็ยังบอกเจ้ามาถ่ายทางนี้อยู่วิวภูเขาค่อยงาม้
โอ พี่น้องเอ้ยเราที่ดินเราเป็นวิวธรรมชาติภูเขา แต่ว่าเราสิเสียเปรียบมองเจาะน้ำบาดาลบ่ออกมันบ่ใหญ่
เออโอ้ข่อยอยากพา
พุ่นน่ะเบิ่งภูเขาหัวภูเม็งเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ข่อย ข่อยอยากพาเจ้าไปเบิ่งบักฮุ่งเว้ย
อืมหุ่งเจ้าอยู่ไส
นั่นน่ะอยู่ป่ากล้วย
เจ้าปลูกลายตี
หลาย
หุ่งอีหยัง
บักฮุ่งฮอลแลนด์ก็มีผัวอยู่ผัวอยู่อยู่ผัวอยู่ผัวอยู่ผัวมันต้องไปทางพุ่น
ไส โอ้มันไกลพวกบ่ต้องไปดอกพุ่นน่ะของ
เตี้ยบักฮุ่งดกดก
ของเจ้าเบิดเลยตีใหญ่พุ่นน่ะ
จัก สามสิบต้นล่ะแม่น
ที่เจ้าเบิดเลยพุ่นน่ะ
ไปฮอดฝากป่ากล้วยไปอีกแปดไร่มันสิฝากป่ากล้วยไปอีกแปดไร่
โอ้ ป้าพี่น้องมึงดูผลการเกษตรแล้วอ่ะ
ป่ากล้วยนี่มันขั้นกลาง
วิวก็สวยแล้วก็คัดสรรได้ อืมทำเกษตรจากคนนี่ไงตาไปใส่
ยายตานี่เป็นผู้ค่อย มีไถมีหยังมีหยัง
โอ้เป็นไฟเคียงจักร
มีมีไถมีเอาเฟี้ยงเอาหยังสินะ
โอ้เอาเบิ่ง
เอาหลาน
จำ จะมาเขียบกับบ่แม่นหน่อยต้นนี่เนี่ยไงแม่นบ่
หกสิบกว่า
พุ่นน่ะได้ขายคือเก่าแม่พี่น้องเบิ่งดูการเกษตรว่าสิให้เบิ่งปลูกผักก็ได้ย่างชมสวนเบิดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาได้ตั้งซื้อสวนบ่ไงเนี่ย
ขาย บ่
บ่ได้ตั้งซ้ำ
บ่ได้ตั้ง
อืมเอาพี่น้องผมก็สิพาพี่น้องชม ชมตอนบ่มีผลผลิตมันก็เป็นซี่ละมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้ครับนี่ จากน้อยใบไม้ก็สิล้นสิร่วงเด้น้อยใหญ่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวแต่พวกผักยืดผักล้มลุกล่ะครับที่สิเขียวงามบัดเนี่ยพี่น้อง
ค่ะ
ผักอายุสั้นละ เปียครับเบิ่งบ่อน้ำแล้วเราประหยัดน้ำแล้วว่า เพราะว่าเพิ่นเจาะน้ำบาดาลบ่ออก เพิ่นต้องรอใส่แต่น้ำฝนเด้ครับ เฮ้ยแถวนี้มันคือใกล้พูนคือบ่มีน้ำบาดาลหรือไง
บ่มีเนี่ยฟาร์มเขาเห็นเนี่ยบ่มีเลยเนี่ยบ่บ่มีบ่ออกเลย
ที่ โอ
นี่เด้ก็ใส่ใส่โซลาร์ตัวนี้เด้
้นี่พี่น้องผมวน ที่
มันสำบายมันสบาย
โอ้ใส่ดูดไปเลยเนาะหดผักเลย
ใส่ดูดไปเลย
นี่ครับแปลงผักแล้วอ่ะ
อืม
เขาก็สิมีบ้านสวนจังซี่ล่ะครับ บ้านสวนบ้านอีหยังเราก็หลายเบิดซื้อย่างซื้อแนวละเพียบพร้อมเบิดละพี่น้องเอ้ย ผมก็แวะมาโดยบังเอิญได้ครับตั้งมาหมองนึงมาเห็นแล้ว พ่อสวนแบบเขียวดีก็เลยต้องทายไปก่อนแม่นบ่ใหญ่
ค่ะ
ทายพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมคือเก่าละครับดีผู้ใดสนใจก็นำหาแล้วเอาเด้อพี่น้องสนใจ นอไผ่หรือว่าอย่างมีเบอร์โทรฝากเพิ่นบ่ใหญ่ จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่ เฮ้จำบ่ได้ติ
เบอร์ใดล่ะเหรอ
อ้าวจำเบอร์โทร <laughs> บ่พกโทรศัพท์เอานำหาเอาเนาะใหญ่เนาะ
น้ำหาเอา
นำหาถามมาเรื่อยๆเอาใกล้ๆฟาร์มหมูเพิ่นเนี่ยพี่น้องครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ไก่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมันล้มไหลครับผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ